คือไอ้เรื่องที่น่าเศร้าที่สุดก็คือว่าข้อตกลงหยุดยิงที่ง่ายที่สุดที่จะบรรลุเนี่ยนะฮะคือข้อตกลงหยุดยิงเดียวที่ Trump เนี่ยสามารถทำได้สำเร็จและนั่นก็คือข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งรบกันห้าวันส่วนข้อตกลงหยุดยิงซึ่งให้ตายเนี่ยนะฮะ Putin ก็ไม่ยอมหยุดเนี่ยนะฮะจนกว่าจะได้ดอนบาสทั้งหมดเนี่ยนะฮะอันนั้น Trump เนี่ยบรรลุไม่ได้ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการที่เขามีหน้าที่ตัดสินใจในการมอบรางวัลโนเบลที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์เนี่ยถ้าเขาจะยอมมอบรางวัลโนเบลให้กับ Trump ซึ่งผมเชื่อว่าเขายอมนะฮะผมเชื่อว่าคณะกรรมการโนเบลเนี่ยเขาลดอคติได้เขามอบรางวัลโนเบลให้ Trump ได้แล้วฮิลลารีคลินตันเนี่ยอดีตผู้ซึ่งลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐกับ Trump เนี่ยที่แพ้ให้กับ Trump ในปี สองพันสิบหกฮิลลารีเองก็บอกเลยว่าถ้า Trump เจรจาข้อตกลงหยุดยิงที่ยูเครนได้สำเร็จโดยที่ยูเครนไม่ต้องยอมที่จะเฉือนเขตแดนให้กับรัสเซียมากเกินไปกว่าที่ยูเครนเสียหายไปอยู่ณเวลานี้เนี่ยก็คือบางส่วนของดอนบาสเท่านั้นเนี่ยฮิลลารีเองบอกเลยว่าเดี๋ยวเธอจะช่วยนำเสนอชื่อ Trump ให้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเองเลย ไม่ต้องให้ประเทศอื่นเป็นผู้เสนอ ฮิลลารีบอกว่า I will do it ซึ่งแปลว่าฮิลลารีประเมินแล้วว่าไอ้ข้อตกลงหยุดยิงในแบบที่ฮิลลารีพูดถึงก็คือรัสเซียจะไม่ได้ดอนบาสทั้งหมดได้แค่บางส่วนแล้วรัสเซียจะหยุดถล่มยูเครนมันจะเป็นข้อตกลงที่ Trump เนี่ยไม่สามารถมอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวยูเครนได้แปลว่าข่าวใหญ่ซึ่งคุณกำลังจะเห็นในวันนี้ที่วลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนแล้วก็ผู้นำของหลายประเทศในยุโรปรวมทั้งแน่นอนนายกรัฐมนตรีชันเซลเลอร์เฟเดริกเมอร์สของเยอรมัน ที่อุตส่าห์บินไปพบ ช่วยให้ท้ายยูเครนและช่วยกดดันสหรัฐอเมริกาในรอบนี้เนี่ยก็จะเจอกับการกดดันกลับมาของประธานาธิบดีสหรัฐว่าถ้าเกิดอยากจะให้รัสเซียเขาหยุดยิงเนี่ยยูเครนจะต้องยอมเฉือนพื้นที่ในเขตดอนบาสทั้งหมดแม้กระทั่งในส่วนที่รัสเซียยังยึดไม่ได้ และข้อเสนอนั้นเซเลนสกี้ก็จะไม่ยอม และข้อเสนอนั้นเฟรเดริกเมอร์สนายกรัฐมนตรีเยอรมันก็จะไม่ยอมเพราะฉะนั้นข้อตกลงหยุดยิงที่ Trump พยายามที่จะดีลให้สำเร็จเนี่ยนะฮะก็จะไม่สำเร็จ แปลความว่าถ้า Trump จะได้รางวัลโนเบลเนี่ยก็ต้องพึ่งพาสองข้อตกลงซึ่งเป็นข้อตกลงที่หนึ่งระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งอันนี้ฮุนเซนคงจัดเต็มที่แต่ผมไม่แน่ใจว่าคณะกรรมการโนเบลที่ออสโลนอร์เวย์เขาสนใจฮุนเซนนักหนาณเวลานี้เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฮุนเซนได้ทำมาในช่วง ยี่สิบ ปีรวมทั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชนรวมทั้งการละเมิดสิทธิของพรรคฝ่ายค้านรวมทั้งกรณีที่สสฝ่ายค้านโดนเก็บในต่างประเทศคณะกรรมการที่กรุงออสโลนอร์เวย์ที่ตัดสินเรื่องรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเขามอบหมดเขาทราบหมดเขารู้ว่าฮุนเซนกับ Trump เนี่ยพยายามทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้า Trump ไม่ได้ Ceasefire ที่ยูเครนนะฮะ Trump อดรับประทานรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่ว่าถ้าเกิด Trump กดดันให้ Putin ยอมหยุดยิงสำเร็จ Trump จะได้ ไม่มีอะไรมากและสมควรได้ เพราะว่าข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ยขออภัยมันง่ายไอ้ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ยมันยาก ส่วนแผนสันติภาพระหว่างไอเซอร์บาจานแล้วก็อาร์เมเนียเนี่ยคือมันก็เกือบบรรลุอยู่แล้วแหละ Trump ก็มาได้แสงในช่วงระยะสุดท้าย หลังจากที่เขาหยุดยิงไปแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรคือนั้นมันก็ไม่เสียหายอะไรนะฮะมีแผนสันติภาพระยะยาว แต่ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จอ่ะอันนั้นคือโจทย์หินและนั่นก็คือรัสเซียหยุดยิงที่ยูเครน แล้วก็อิสราเอลหยุดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาถ้าคุณหยุดไม่ให้เนทันยาฮูฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาได้โอ้โห เอาเลยฮะ คุณไปสร้าง Trump Tower ที่กรุงออสโลได้เลย แต่เขาไม่สร้างหรอกนะฮะ มันไม่ใช่เซอร์เบีย ท่าทีของยุโรปก็ยังเป็นปึกเป็นแผ่นกันดีอยู่นะครับเซเลนสกี้นะฮะผลักดันให้ยุโรปนั้นมีความเป็นเอกภาพ ยุโรปเขามีความเป็นเอกภาพเพราะว่าเขารู้ว่าถ้ายอมอะไร Putin มากเดี๋ยวอีกหน่อย Putin ก็จะบุกเข้ามาในประเทศในย่านทะเลบอลติก ส่วนหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับ Zelensky and allies to press Trump นะฮะสงสัยผมคิดว่างานนี้คือกลับไปที่ Square One ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าไปดูใน บี บี ซี ไทยเขาสรุปว่าท่าทีต่อกรณีข้อตกลงหยุดยิงในยูเครนของ Trump ที่เปลี่ยนไปทำให้เคียฟและผู้นำยุโรปกังวลใจอย่างไร Trump เปลี่ยนไปอย่างไร ประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump เนี่ยคนปัจจุบันเนี่ยเขาได้เขียนในโซเชียลว่าการหยุดยิง ceasefire เฉยๆมักจะไม่ยั่งยืน ซึ่งก็ไม่ได้ผิดแต่ว่ามันเหมือนกับว่า Trump เนี่ยไม่เชียร์ให้หยุดยิงเฉยๆ เมื่อไม่เชียร์ให้หยุดยิงเฉยๆก็แสดงว่า Trump ต้องการแผนสันติภาพในรูปแบบที่ยูเครนยอมเฉือนดอนบาสให้นะฮะ คราวนี้แมทธิว ชาวิลซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาการทหารแห่ง Royal United Services Institute เขากล่าวว่าหากเป้าหมายทางทหารของ Putin คือการหลีกเลี่ยงไม่ให้มีการปฏิบัติการของรัสเซียในยูเครน ถูกจำกัดในทันทีก็ดูเหมือนว่าเขาจะประสบความสำเร็จ ก็คือว่า Putin ยังไม่ต้องการหยุดยิง Putin ก็จะหยุดยิงเมื่อจำเป็นไม่มีอะไรมากจำเป็นหรือยังถ้าไม่ยังไม่จำเป็นเขาก็ไม่หยุดเซเลนสกี้ and allies นะฮะไปหา Trump ที่ทำเนียบขาว Air Canada มี strike นะฮะแต่ว่ากลับมาทำงานปกติแล้วกระโดดไป Wall Street Journal European Leader back Zelensky ซี เอ็น เอ็น เรื่องเดียวกันนั่นแหละ Putin Trump เซเลนสกี้เป็นคิวของผู้นำในยุโรปไม่ว่าจะเป็นมาครองเมโลนี่สตาร์เมอร์เมอร์สแวนเดอร์โลเยนนะฮะออกเสียงยากนิดนึงตัวแทน อี ยู ท่านนี้นะฮะแต่คนนี้เป็นคนที่สนิทกับ Trump สุดนะฮะคนนี้สตูปนะฮะสตูปคือผู้นำฟินแลนด์นะผู้นำฟินแลนด์เนี่ยเคยไปตีกอล์ฟกับ Trump หนหนึ่งแล้วก็คุยกันถูกคอมาก คนนี้เป็นคนโปรดของ Trump เพราะว่า Trump เนี่ยเขาชอบคนที่จบจากมหาวิทยาลัยดังๆ ผมว่าแล้ววันนั้น Trump ชมอเล็กซานเดอร์สตูปว่าเป็นคนดีคนเก่ง เพราะว่าตีกอล์ฟเก่งแล้วก็จบจากมหาวิทยาลัยดังนะฮะเพราะฉะนั้น คนไทยอย่าว่า Trump มากนะฮะเพราะว่า คนไทยจำนวนมากมีโดยเฉพาะ ชนชั้นนำทางธุรกิจ แล้วก็การเมืองเนี่ย ไม่ไม่ใช่ชนชั้นนำธุรกิจและการเมืองครับผมคิดว่านี่เป็นรสนิยมคนไทยเลย เป็นรสนิยมคนไทยเลย แล้วไม่ใช่ผิดนะฮะแต่ว่าผมแค่จะบอกว่า Trump เนี่ยมีรสนิยมแบบนี้ ก็คือเหตุผลที่ Trump ชอบคนเนี้ยเหตุผลเลยนะแล้วไม่ใช่ผมไม่ได้ว่า Trump นะเพราะว่า Trump ก็พูดเอง ที่ Trump ชอบอเล็กซานเดอร์สตูปเนี่ยประธานาธิบดีฟินแลนด์แล้วประธานาธิบดีฟินแลนด์เนี่ยเป็นกองเชียร์ยูเครนนะฮะ เขารู้ว่ารัสเซียพร้อมบุกฟินแลนด์นะครับมันมีเหตุผลเนี่ยฮะที่เขาสร้างสร้างรั้วอยู่นะฮะ แล้วเขาสร้างรั้วไม่ใช่ลวดหนามแบบไทยกัมพูชาแบบเด็กๆนะฮะเขาสร้างรั้วจริงนะฮะสูงสามเมตรนะฮะ ทหารรัสเซียไม่กล้าปีนอะไรเงี้ยนะฮะอเล็กซานเดอร์สตูปเนี่ยนะฮะ Trump ชอบเพราะว่าเพราะว่า Trump นี่มีรสนิยมเหมือนคนไทยนะฮะเป็นค่านิยมเดียวกันนะฮะ ผมบอกแล้ว Trump เกิดผิดประเทศนะฮะ แต่ถ้าเกิดเมืองไทยอ่ะ Trump ก็คงโดนศาลรัฐธรรมนูญสอยฮะเรื่องจริยธรรมตั้งแต่วันแรกนะฮะอเล็กซานเดอร์สตูปเนี่ยจบมหาวิทยาลัยดังแล้วก็ตีกอล์ฟเก่งนะฮะซึ่งถ้าคุณจบจากมหาวิทยาลัยดังแล้วคุณตีกอล์ฟเก่งเนี่ยคุณมีอนาคตเสมอนะฮะ ต่อให้คุณไม่เก่งจริงนะหมายความว่าต่อให้คุณคือมันก็มันมีคนซึ่งจบมหาวิทยาลัยดังแล้วก็ไม่เก่งก็มีอะไรเงี้ยอเล็กซานเดอร์สตูปเนี่ยจบจาก London School of Economics แอล เอส อี Trump ก็เลย โปรดปราน Trump ก็ชอบ แอล เอส อี แล้ว Trump ก็รู้สึกว่ามหาลัย แอล เอส อี มันดัง แล้วก็บังเอิญตีกอล์ฟเก่ง ต่อตีกอล์ฟเก่งกว่า Trump Trump ก็เลยแบบ ปลื้ม happy นะฮะ New York Times เล่นเรื่อง Zelensky brings backup นะฮะอ่ายิ่งมาเอา backup มาผมไม่แน่ใจว่า มันจะ work อย่างไรนะฮะ เดี๋ยวคุณก็รอดูแล้วกันว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมีการเขกกบาลกันอีกรอบในห้อง Oval หรือไม่นะฮะ เซเลนสกี้เนี่ยคุยน้อยๆดีกว่านะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเจอ เจ ดี Vance ด่ากลับนะฮะ ยู เค and อี ยู at Zelensky side ผมโดดไปดูข่าวบันเทิงแล้ว Sydney Sweeney มีหนังเรื่องใหม่ Americana เหรอ ยังไม่ได้ดูเลย โอเค